สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ความรู้ข้อคิดดีๆกัน ทุกคืน 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันพามาดูกิจกรรมสำคัญที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ที่นี่เนี่ยก็มีผู้คนคับคั่งเดินทางไปมาถือว่าเป็นจุดพื้นที่สาธารณะแห่งหนึ่งที่สำคัญ และทุกๆที่ที่มีคนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก เรื่องหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังกันก็คือเรื่องของ ภาวะวิกฤตอาการเจ็บป่วย ไม่นับรวมเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในแง่อื่นๆด้วยนะคะ ดิฉันมาวันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน มหกรรมรณรงค์ให้ติดตั้งเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ หรือว่าเรียกตัวย่อภาษาอังกฤษง่ายๆ ให้ติดปากติดหูกันเลยนะคะ ว่าเครื่อง AED เราไปดูการทำงานของการช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะวิกฤต เมื่อคนเป็นโรคหัวใจ แล้วก็มาอยู่ในสถานที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะแบบนี้ อย่างเช่นหัวลำโพง เกิดหัวใจวายหรือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน และถ้ามีเครื่อง AED อย่างที่เขากำลังรณรงค์ให้มีการติดตั้งกันอย่างแพร่หลายนี้ วิธีการช่วยเหลือหรือปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ให้ผู้ป่วยภาวะวิกฤตนั้นจะเป็นอย่างไร ไปดูปฏิบัติการนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้ครับเราสมมุติว่านะครับมีผู้ป่วยครับ หมดสตินะครับอยู่ที่บริเวณหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ได้เริ่มขึ้นครับ
ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ค่ะ พี่คะช่วยด้วยค่ะ คนไข้หมดสติที่หัวลำโพงขอคนช่วยด้วยค่ะ
นะครับ ตอนนี้นะครับทีมรปภนะครับของหัวลำโพง
พี่คะรบกวนช่วยโทร
นะครับ
1669 ให้ด้วยค่ะว่ามีคนไข้หมดสติอยู่ที่หัวลำโพงนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่คะมีใครสักคนไปหยิบเครื่อง AED ที่สถานีมาให้ด้วยค่ะ
มีครับมี
ขอบคุณค่ะ เร็วๆนะคะ
กดเลยกดเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีคนมาช่วยหนูปั๊มค่ะ
ครับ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 
เปลี่ยนนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับตอนนี้นะครับ ขั้นตอนเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ1คนโทรเรียกรถกู้ชีพมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ1คนปั๊มหัวใจนะครับ อีก1คนก็นำแพดนะครับมาติดนะครับ การติดแผ่นนะครับ บางคนสงสัยว่ายากหรือเปล่านะครับ AED ทุกเครื่องนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ
ห้ามแตะต้องคนไข้นะคะเครื่องจะบอกนะคะ
นั่งลงคุกเข่าลงคุกเข่าลง
ทุกคนถอยค่ะ
ยกมืออย่างนี้
ปั๊มต่อค่ะช็อกแล้วค่ะ
นะครับตอนนี้มีคนกดปุ่มช็อคแล้วนะครับให้ทำการซ้ำ CPR ต่อนะครับ
เร็วกว่านี้ค่ะพี่ โอเคค่ะ กดให้แรงๆค่ะ
เราจะทำการกดหน้าอกนะครับต่อเนื่องนะครับไปอีก2นาทีนะครับ
เปลี่ยนคนช่วยก็ได้นะคะถ้าพี่เหนื่อย
ผู้ช่วยก็จะกดปุ่มช็อคนะครับ
ปั๊มต่อเลยค่ะ
ขั้นตอนสำคัญคือห้ามแตะต้องผู้ป่วยเด็ดขาดขณะทำการช็อคนะครับตอนนี้ได้รับแจ้งครับว่าทีมกู้ชีพขั้นสูงนะครับจากโรงพยาบาลกลางนะครับซึ่งดูแลพื้นที่ของสถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้นะครับได้ มาถึงบริเวณที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ทีมที่มาช่วยนะครับก็ทำ CPR ต่อนะครับเป็นภาพของการปฏิบัติการครับของทีมกู้ชีพขั้นสูงนะครับ สาธิตให้เห็นกันจริงๆเลยนะครับ มีการช่วยนะครับในส่วนของการช่วยหายใจนะครับ เป็นการสาธิตขั้นตอนที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติงานจริงๆนะครับ
เอาออกมาเลยก็ได้
ที่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นประจำเกือบจะทุกสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทีมกู้ชีพในประเทศไทยของเรานะครับ การเจ็บป่วยฉุกเฉินนั้นเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับทุกๆคนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมแสดงสาธิตนะครับ ทีมกู้ชีพขั้นสูงจากโรงพยาบาลกลางนะครับ
นั่นก็คือการสาธิตการช่วยผู้ป่วยหัวใจในภาวะวิกฤตที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ในพื้นที่สาธารณะอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่สวนสาธารณะสนามกีฬารวมไปถึง สถานที่บริการขนส่งมวลชนในที่อื่นๆด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาทำความเข้าใจในเรื่องของการรณรงค์ติดตั้ง เครื่อง AED ให้ทั่วประเทศกันกับท่านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพฉ.กันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ยังคงอยู่ในงานมหกรรมการรณรงค์ให้ติดตั้งเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือ AED ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ เป็นงานดีๆที่จัดขึ้นในช่วงสัปดาห์วันแห่งความรักซะด้วยนะคะ เป็นการสื่อความหมายค่ะว่า ความรักความห่วงใยไม่ใช่มีให้กันเฉพาะคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักกันเท่านั้นนะคะ แต่ความรักเพื่อนมนุษย์ รักคนที่อยู่ในสังคมเดียวกับเรานี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็อาจจะมีความหมายมากนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์ในชีวิตว่าเราเคยช่วยชีวิตใคร เคยช่วยปั๊มหัวใจให้ใคร แล้วก็กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกลไกที่จะส่งเสริมความรักความผูกพันกันในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ช่วยชีวิตเพื่อนร่วมสังคมของเรานะคะ ลองไปฟังนโยบายในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ เรื่องเครื่อง AED เรื่องการรณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ป่วยในภาวะวิกฤตอย่างทันท่วงที กับท่านนายแพทย์อนุชาเศรษฐเสถียรเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือว่าท่านเลขาธิการสพฉ.ค่ะ สวัสดีค่ะท่านเลขา
สวัสดีครับ
ค่ะ งานนี้โอ้โหได้รับเสียงตอบรับจากสื่อมวลชน แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะเลย มี วัตถุประสงค์ในการที่จะสื่อสารเรื่องนี้ออกไปยังไงคะหรือนโยบายในปี 58 เนี่ยค่ะ
ทำยังไงให้คนไทย ช่วยกัน เตรียมพร้อมช่วยคนไทยเมื่อหัวใจหยุดเต้น
ค่ะ
นะสั้นๆเลยฮะเนี่ยนะ
ค่ะ
ทีนี้กลไกที่เราใช้เป็นตัว เชื่อมเรื่องนี้ก็คือ AED นะฮะ
AED ค่ะ
และเหตุผลสั้นๆก็คือว่า ความจริงที่คนไทยเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ความจริงที่คนไทย ตายจากหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันตามที่สาธารณะ ตามห้างตามสนามกีฬาเนี่ยนะฮะแล้วไม่มีใครช่วย กลไกที่สำคัญก็คือการรวมพลังกันที่จะเตรียมพร้อม
ค่ะ
โจทย์ที่ยากก็คือว่าหัวใจที่หยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ย ถ้ามีคนปั๊มช่วยเนาะ
ค่ะ
มีโอกาสรอดสักประมาณ 2-5%
ค่ะ
แต่ถ้ามีเครื่องช่วยกระตุกไฟฟ้าเข้าไป ที่เขาเรียกว่า AED ซึ่งประเทศ อย่างอเมริกาอย่างญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันเป็นแบบเป็นแสนๆเครื่องแล้วนะฮะนะ
ค่ะ
โอกาสรอดสูงถึง 45%
ค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าหัวใจจะไปหยุดเต้นตอนไหนที่ไหนยังไงนะฮะก็ต้องจัดเรื่องราวแล้วเล่าให้กันฟังว่า
ไม่มีสัญญาณบอก
อ้าวพวกที่เขา ลองติดตั้งเครื่องนี้ในที่ที่เตรียมพร้อมเนี่ยเขาก็ค้นพบว่า ถ้าไม่นับพวกที่มีญาติเป็นแล้วก็ ซ้อมให้ญาติใช้นะฮะ พูดเฉพาะที่สาธารณะเนี่ยเขาเริ่มเรียงลำดับพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ
อันดับต้นๆเลยสนามรถไฟ
ค่ะ
นะฮะหัวลำโพงอย่างเงี้ยนะฮะนั้นชัดเจนสนามบิน
สนามบิน
นะฮะอันดับ2ก็คือกลุ่มยานพาหนะบนเครื่องบิน บนรถทัวร์บนรถไฟเนี่ยใช่หมดเลย
ค่ะ
อันดับ3มาในเรื่องสนามกีฬา
ค่ะ
แม้แต่ในโรงเรียนเองถ้าจะติดก็ต้องไปติดใกล้ๆสนามกีฬาเพราะว่า
ค่ะ
18-19 ปีมีโอกาสหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเส้นเลือดหัวใจเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ถัดไปก็จะเป็นห้างขนาดใหญ่ ศูนย์การประชุมสถานที่ราชการ เมื่อกี้ทราบว่าที่ท่องเที่ยวสูงๆไกลๆอย่าง
ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพยังขึ้นไปติดแล้วนะครับผม
เหมาะมากเลยค่ะ
ก็สถาบันกับเครือข่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้กับสมาคมกีฬากับอะไรต่างๆก็ได้ เดินหน้านะฮะเชียร์ให้มีการใช้ AED กันก่อนหน้านี้ละฮะ แต่ในโอกาสที่เดือนแห่งความรัก กะว่าจะเอาวันที่14
ค่ะ
นะให้มันรู้ไปเลยนะว่าจะมอบ
ค่ะ หัวใจ
การดูแลหัวใจกันเนี่ยนะฮะนะปรากฏว่าวันนี้ได้วันที่9ก็สวยงามฮะวันนี้วันที่9วันจันทร์ที่9เริ่มงานตั้งแต่9โมง
ค่ะ
เพื่อบอกเพื่อเชียร์ให้คนไทยลุกมาช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ติดตั้งเครื่อง AED ไว้ในที่สาธารณะ ไว้ในที่ที่ไม่ว่าภาครัฐหรือเอกชนหรือท้องถิ่นเนี่ยได้ออกแรงจัดหาจัดซื้อนะซึ่งจะมีแต่ถูกลงถูกลงเรื่อยๆนะ ยังไม่พอฮะ เราทางฝั่งสาธารณสุขก็จะมีทีมที่จะไปคอยสอน คอยฝึกนะฮะให้เขาสามารถที่จะใช้ ปั๊มหัวใจพร้อมใช้เครื่อง AED นะครับ เมื่อกี้เสียงการเปิดเครื่อง AED เลยนะ
อืม
<coughs> ให้ นอกจากติดเครื่องยังมีความพร้อมจะช่วยนะฮะ สำคัญที่สุด การทำให้ประชาชนรู้จักว่าทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต้องโทร
1669
1669 ตั้งต้นอย่างนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะไปปั๊มหัวใจจะไปเอาเครื่อง AED มาจะไปทำอะไรค่อยว่ากัน
เรียกว่าตั้งโปรแกรมสื่อสารออกไปทั้งระบบเลย
ใช่ครับ
ให้รู้ก่อนเลยว่า1669
ครับ
แล้วก็วิ่งไปหาเครื่อง
ใช่ครับ
อยู่ใกล้คนตรงไหนแล้วก็ช่วยแบบไหน
ใช่ครับ
ถึงจะบรรเทาอาการวิกฤตก่อนที่เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญจะมาช่วยคือต้องปลูกฝังแบบนี้ไปให้คนในสังคมทุกระดับเลยใช่ไหมคะ
ให้ครบวงจร
ณวันนี้ท่านเลขามองว่าประชาชนเริ่มตื่นตัวกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนแล้วคะและถ้าเกิดว่าเราจะขยายผลในเชิงระบบบอกว่าให้รู้เรื่องครบวงจรเนี่ยวิทยากรหรือกระบวนการในการที่เราจะเผยแพร่ความรู้ฝึกอบรมพอไหมคะ
คือฐานเดิมเนี่ยผมคิดว่า 200-300 เครื่องทั่วไทยไปแล้ว
ค่ะ
อีกสักหน่อยหนึ่งด้วยการกระพือของสื่อนะฮะนะ
ค่ะ
จัดรายการแล้วก็แทรกเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็น่าจะรวมทั้งแรงผลักดันของฝั่งการค้าทั้งหลายนะ
อืม
ก็น่าจะพอให้คนไทยเริ่มรู้จัก AED กันไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดละ
อืม ค่ะ
นะฮะอาจจะมีต้องระวังเรื่องการขโมย AED กันแล้วถ้ารู้จักนะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญถ้าผลักดันได้สำเร็จนะฮะ ทำให้สิ่งนี้ทำให้การช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ย เป็นภาคบังคับในหลักสูตรนักเรียน
ค่ะ
ในต่างประเทศจบม.ปลายจะเข้ามหาลัยไม่มีใบที่บอกว่าตัวเองปั๊มคนไข้ได้นะฮะ ต้องไปฝึกใหม่
ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านไม่เข้ามหาลัยไม่ได้
ค่ะ
ขนาดพยาบาลจะไปเรียนต่อพยาบาลอีกทีนะฮะ ถามว่าเธอมีใบฝึกปั๊มหัวใจหรือยังเนี่ยไม่มีไล่ไปฝึก
อืม
3 4 5 ชั่วโมงก็เป็นต้องไปฝึก
ค่ะ
อันเนี้ยฝังเลยถ้า ฝั่งการศึกษารับได้เนี่ยฮะเปิดประเทศไทยเลยเรื่องนี้
ค่ะ
ครับอันดับ2ก็คือให้ CSR ของภาคเอกชน
เอกชน
เปิดเต็มที่3ก็จะเป็นฝั่งท้องถิ่นนะฮะอบจ.อบต.เทศบาลทั้งหลายที่มีพื้นที่เสี่ยงเนาะพื้นที่เสี่ยงก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
แล้วก็ใกล้ใกล้ประชาชนมากกว่าคนอื่นด้วยแล้วก็มีงบประมาณนะ
ครับวันนี้ศาลากลาง กรุงเทพเนี่ยฮะเขาก็รู้แล้วต้องเป็นเรื่องไป
ค่ะ อืม
นะฮะ โน้ตที่เหลือเนี่ยที่เหลือง่ายแล้วเพราะถ้าไปถามว่าเป็นสถานที่ของราชการเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ลูกบังคับพอได้อยู่
ค่ะ
นะฮะอันที่ 4เนี่ยนะถ้าได้4ช่องนี้เดินหน้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ คงจะทำให้คนไทยอุ่นใจขึ้น นะไม่ง่ายฮะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นต้องใช้เวลาตั้ง10 ปีนะ
ค่ะ
แต่เราจะดูว่ากระแสคนไทยเนี่ยนะฮะ รักกันแล้วก็ช่วยกันได้มากแค่ไหนครับ
ค่ะค่ะก็มีหลายมาตรการที่จะขับเคลื่อนกันในปีนี้นะคะสุดท้ายค่ะ ช่วงวันแห่งความรักอยากให้ท่านเลขากระตุ้นเรื่องของจิตสำนึกสาธารณะในเรื่องของการห่วงใย
ครับ
คนใกล้ตัวห่วงใยคนในสังคมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกันแต่ว่าให้ตื่นตัวที่จะใส่ใจในการช่วยคนเมื่อเขาประสบภาวะวิกฤตหน่อยค่ะ
โจทย์สำคัญของเมืองไทยเนี่ย ดูเหมือน2ซีกเลย ซีกหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุอีกซีกหนึ่งเรื่องโรคหัวใจ ว่ามะเร็งมันไม่ด่วน
ค่ะ
นะอีก2อันเนี่ยฝั่งซ้ายเรื่องอุบัติเหตุพระเอกตัวโยงเลยตัวร้ายตัวเลยคืออุบัติเหตุจราจร อันนั้นก็เป็นเรื่องของใส่หมวกเข็มขัดนิรภัย นะฮะไม่ฝ่าไฟแดงไม่ย้อนศรขับช้าๆอีกฝั่งโรคหัวใจเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้น
ค่ะ
การติดตั้ง AED การฝึก ช่วยฟื้นคืนชีพนะเป็นน้ำใจของคนไทยที่จะส่งต่อกัน
ค่ะ
สำคัญที่สุด จำเบอร์ 1669 แล้วก็หลีกทางให้รถ
<laughs>
กู้ชีพรถ
รถพยาบาลฉุกเฉินค่ะ
ambulance นะฮะ ก็เป็น ของฝากในโอกาสเดือน
แห่งความรัก
แห่งความรักครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านเลขาค่ะ
ครับ ได้ครับ
ชูนี่หน่อยค่ะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าดิฉันจะพาไป ฟังการเสวนาบนเวทีในงานนี้ค่ะว่าเครื่อง AED ในประเทศไทยมีสักกี่เครื่องกันแล้ว ติดตั้งกันอยู่ที่ไหนบ้าง ในกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาคนั้น มีความก้าวหน้าในการสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็การให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะช่วยผู้ป่วยในภาวะวิกฤตได้มากขึ้นขนาดไหนแล้วในปัจจุบันนี้นะคะ สักครู่กลับมาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้จะพาไปดูการเสวนาในงานนี้ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกันค่ะ เพราะว่ามีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีส่วนขับเคลื่อนในเรื่องการติดตั้งเครื่อง AED ในโรงพยาบาลในสถานที่สาธารณะหลายจังหวัดด้วยกันนะคะ ทั้งที่เชียงใหม่ ทั้งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วก็ทั้งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ นอกจากนั้นมีวิทยากร ท่านหนึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าญี่ปุ่นนั้นน่าจะเป็นประเทศที่มีการให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ติดตั้งเครื่อง AED ให้สามารถช่วยผู้ป่วย เกิดเหตุวิกฤตฉุกเฉินในพื้นที่สาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพประเทศหนึ่งในโลกนะคะ ถ้าไม่นับสหรัฐอเมริกาก็มีญี่ปุ่นนี่แหละค่ะที่น่าจะเป็น ต้นแบบให้เราเดินตามได้นะคะ ญี่ปุ่นเองเขาใช้เวลาถึง 10 ปีในการที่จะติดตั้งเครื่อง AED ในพื้นที่สาธารณะได้ 300,000 เครื่อง ปัจจัยทั้งหมด เรื่องน่ารู้ทั้งหมดของเวทีเสวนานี้เป็นอย่างไรไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยการช่วยชีวิตจะเห็นว่าสมัยก่อนเรากลัวใช่ไหมครับว่าการเป่าปากเนี่ยอาจจะทำให้
ค่ะ
ติดเชื้อหรืออะไรได้ปัจจุบันนั้นเนี่ยระเบียบหรือการวิจัยพบว่าการเป่าปากไม่มีความจำเป็นแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการช่วยชีวิตก็แค่กดหน้าอกให้ถึงระดับที่ลึกพอนะครับ ซึ่งถ้าใช้เครื่อง AED ก็จะบอกเสร็จนะฮะว่าท่านกดเบาไปก็กดให้แรงขึ้น ตรงนี้ก็ผมคิดว่าความรับรู้มีมากขึ้นเรื่อยๆ หรืออย่างวันนี้ก็ผมคิดว่าก็จะทำให้คนอย่างน้อยที่นั่งอยู่ฟังอยู่ในขณะนี้นะก็ช่วยสื่อสารเรื่องนี้ออกไปรวมทั้ง การสื่อสารทางทีวีวิทยุหรือสื่อสารมวลชนก็จะทำให้คนตระหนักมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่อง AED เนี่ยแต่เดิมผมก็ไม่ได้ใส่ใจมากนะครับ ผมมีโอกาสไปประชุมที่ต่างประเทศ ไปที่ฟิลิปปินส์เราพบว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจริงการแพทย์เขายังไม่เท่าบ้านเรา
ค่ะ
แต่ขากลับเนี่ยผมไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินฟิลิปปินส์ผมเจอ AED จอดอยู่นั่นหนึ่งตัว อันนั้นคือเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีก่อน
ค่ะ
ผมตกใจมากเฮ้ย
ฉุกใจคิดเลยไหม
บ้านเราทำไมไม่มี
ค่ะ
เมื่อกลับมาที่เชียงใหม่ผมก็เลยมีโปรเจกต์ว่าผมอยากจะเอา AED 1 ตัวไปติดที่สนามบินเชียงใหม่
ค่ะ
ก็หาผู้บริจาคก็ได้ผู้บริจาคมา1ราย
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ไปประสานกับผู้อำนวยการการท่าแล้วขอ AED ไปติดที่บริเวณท่าอากาศยานนะครับตรงบริเวณผู้โดยสารพักคอยที่ระหว่างขาในประเทศกับต่างประเทศก็ติดไป1ตัวตอนปลายปี 56ปีที่แล้วประมาณเดือนกันยาผมก็เลยนำเครื่อง
ค่ะ
AED 1 เครื่องจากผู้บริจาคขึ้นไปติดที่พระธาตุดอยสุเทพบริเวณบนพระธาตุนะฮะติดไว้ที่มุมหนึ่งจุด
ค่ะ
ส่วนภายในโรงพยาบาลเองหลายท่านมองว่าโรงพยาบาลปลอดภัยโรงพยาบาลผลมีผู้เข้ารับบริการผู้ป่วยนอกประมาณ 5,000 กว่าต่อปี
ค่ะ
แล้วตึกมันสูง 15 ชั้น ท่านทราบหรือไม่ว่าเวลาที่มีคนหัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลัน เบื้องต้นเนี่ยหัวใจมันจะเต้นแบบพลิ้วไหวซึ่งเครื่องสามารถกระตุกได้
ค่ะ
ทุก1นาทีที่ผ่านไปโอกาสสำเร็จในการกระตุกจะลดลง 10% หมายความว่าถ้าเลย 10 นาทีเครื่องมาก็ช่วยไม่ได้
อ๋อ
10 นาทีนี้สำหรับตึกสูงที่มีผู้บริการ 5,000 รายไม่มีทางทัน ก็เลยขออนุมัติงบประมาณติด AED ในตึกผู้ป่วยนอกทุกๆ 2 ชั้นจะมี 1 เครื่อง ตอนนี้ติดไปทั้งหมดประมาณ 6 ตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะดังนั้นการมี AED ในจุดสำคัญน่าจะช่วยเหลือตัวนี้ได้นี่เป็นโปรเกรสหรือความคืบหน้าที่เชียงใหม่ทำมาตลอดช่วงประมาณปีกว่าขอบคุณครับ
ในแง่ของเครื่อง AED เนี่ยก็ทางขอนแก่นก็กำลังเดินตามเชียงใหม่อยู่ นะครับแต่ว่าเรามีประเด็นเพิ่มอีก 3 ประเด็นที่มองว่า AED เนี่ยซึ่งเริ่มต้นใหม่ในประเทศไทยเนี่ย ทำยังไงถึงจะมีการใช้ได้เยอะขึ้นนะครับอันดับแรกคือแง่ของการประชาสัมพันธ์ นะฮะเนื่องจาก AED เป็นของที่ใหม่บางคนกลัวไม่รู้จักว่ามันคืออะไร นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance นะฮะเครื่องพร้อมใช้ไหมแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่หรือเปล่า นะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะส่งทีมลงไปช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยที่ขอนแก่นได้ต่อยอดจากที่เชียงใหม่ได้ทำก็คือ นอกจากเราจะมีเครื่อง AED ไปไว้ตามจุดแล้วเนี่ยเรายังสร้าง ตู้ AED อัจฉริยะนะครับตู้นี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง หนึ่งก็คือจะมีจอภาพประชาสัมพันธ์วิธีการใช้เครื่อง AED แล้วก็การกดหน้าอกนะครับ อันที่2เรื่องของการ maintenance นะฮะเครื่อง AED เนี่ยถ้าเกิดเราวางไว้ในตู้ไม่มีคนไปดูแลแบตเตอรี่มันมีอายุประมาณ 2-4 ปีแล้วแต่ยี่ห้อ แบตเตอรี่ณวันนั้นพร้อมใช้หรือเปล่า นะครับเครื่องอยู่ในสถานะปกติไหมหรือต้องการการซ่อมบำรุงนะซึ่งระบบ smart อัจฉริยะเนี่ยมันจะสามารถส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังศูนย์สั่งการประจำจังหวัดเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้เครื่องมันพร้อมใช้ตลอดเวลานะครับอีกทั้งยังสามารถ auto alert ก็คือสมมุติมีการเปิดตู้ใช้ปุ๊บ มันจะเด้งไปยังศูนย์สั่งการเลยว่า AED มีการใช้นะ อันดับที่ 3 ก็คือ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเจอเครื่อง AED เนี่ย มันเป็นเครื่องช็อคด้วยไฟฟ้า พอได้ยินคำว่าการกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็
กลัวก่อนเลย
คิดว่ากลัวใช่ ถ้าท่านทำด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีเนี่ยมันไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง AED จริงๆเนี่ย มันถูกตั้งโปรแกรมให้อ่านเก่งมากๆ คือโอกาสผิดน้อยนะครับ แล้วก็ ใช้อย่างถูกต้อง ซึ่งประเด็นนี้เราก็เข้าใจว่ามันใหม่ๆอยู่คนอาจจะกลัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยในระบบตู้ AED อัจฉริยะเนี่ยก็จะมีระบบวิดีโอคอลด้วยนะฮะ
คือพยายามทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญก่อนว่าเนี่ยทำไมเราจะต้องมีเครื่องที่สามารถกระตุกหัวใจได้ง่ายๆ แล้วก็ได้เร็วๆ ถ้าทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญตรงจุดนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะรันไปง่ายอะค่ะ คราวนี้ก็ พอเราเข้าใจถึงความสำคัญของมันแล้วเนี่ยแล้วก็ พยายามที่จะ หาเครื่อง defib เนี่ยแล้วก็ไปไว้ที่ตามชั้นต่างๆของโรงพยาบาล ซึ่งเครื่อง defib นี่มันจะแพงใช่ไหมคะ เครื่อง AED เนี่ยก็ประมาณ100,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้ก็เลย มีผู้บริจาคคนใจดีบริจาคนะคะ ที่โรงพยาบาลนี้ก็คือจะมีคนไข้เยอะมาก แล้วก็จะมีผู้ใจดีเยอะ ก็ได้บริจาคได้มา 3 เครื่อง แล้วก็เอาไปติดไว้ตามชั้นต่างๆ อย่างเช่น ชั้น 7 ก็จะสามารถคุมชั้น 8 ชั้น 9 ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชั้นบนและชั้นล่างได้ ถ้ามีปัญหาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ต้องรอลิฟต์ แล้วมันสามารถช่วยชีวิตคนไข้ได้จริง ๆ เพราะว่ามีคนไข้เนี่ยที่หัวใจจะหยุดเต้น แล้วก็เราสามารถที่จะวิ่งขนจากชั้น 7 วิ่งไปชั้น 8 แล้วก็ไปช็อกทัน มันก็มีผลออกมาชัดเจน แล้วก็เลยสามารถที่จะซื้อเครื่องต่อได้อีก 2 เครื่องนะคะ แล้วก็ไปไว้ในรถฉุกเฉินอีก 2 คัน แล้วก็สามารถที่จะช่วยคนไข้ได้จริง ๆ อีก ก็เลย เห็นมันเป็นภาพพจน์ที่เห็นออกมาว่าเนี่ยมันช่วยคนไข้ไปได้เยอะจริงๆอะค่ะ แล้วก็สามารถกลับมาเดินได้ ข้อสำคัญคือเราต้องทำให้ทุกคนทำเป็น เพราะถ้ามีเครื่องแล้วทำไม่เป็นก็จบกัน ก็คือก็จะฝึกทุกคนพยาบาล แล้วก็คนที่อยู่ในสาธารณสุขเนี่ยในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะตั้งหุ่นไว้เลย แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งเข้ามาใช้การฝึกฝน ซึ่งเราก็จะฝึกให้ค่ะ
ไปเจอเหตุที่ ปั่นไปอยู่ดีๆหมดสติแล้วก็ล้มลง
อ๋อ
ถ้าเจ็บหน้าอก แล้วก็นอนลงไป ปั๊มก็ไม่ขึ้นครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ รถ ambulance ไปถึงครับ ก็ CPR ไม่เป็นผลสำเร็จก็เสียชีวิตไปก็เรามานั่งคุยกันเฮ้ย แย่แล้วอ่ะทำไงดีวะ
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วสถานการณ์
ครับก็เลยมาปรึกษากันในกลุ่มว่าเอ้ยคุณหมอ AED เนี่ยมันอนุญาตให้ประชาชนใช้ได้หรือยังว่าบ้านเรา
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเฮ้ยเขานำเข้าแล้วนะจะได้แล้วก็เลยไปคุยกันปรากฏว่าเขาอนุญาตบ้างแล้วนะครับพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีขอบริจาคให้2เครื่องโชคดีมากเลยครับ
ค่ะ อืม
โชคดีมากเลยก็
ก็เลยมี2เครื่องอยู่ในชมรมตอนนี้
ใช่ครับแทนที่มันจะอยู่แบบนี้ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยทำไงดี
ค่ะ
มันจะไป service ได้เอาขึ้นหลังไปเลย
อืม
แบกไป ก็มีอยู่2เครื่องนะคุมหัวคุมท้าย
อืม
ก็เฮ้ยทำไงมันจะมี เครื่อง AED เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยครับคุยกับบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของนะครับ ขอยืมได้ไหมในกรณีที่มันมีอีเวนต์ใหญ่ๆ
ค่ะ
คุณมีเครื่องเรามีคน ก็เลยได้ความอนุเคราะห์มา 10 เครื่องนะครับ งานล่าสุดที่เรา service ให้ก็เราก็ได้มา 10 เครื่องขึ้นหลังหมดเลย ก็วางกัน กิโลหนึ่งกิโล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  ปล่อยออกไปทุก 1 กิโลเมตรพร้อมนักปั่นครับ ก็เลยพยายามที่จะฝึกคนที่ใช้เครื่อง AED เป็นฝึกคนที่
อืม
Basic Life Support การกู้ชีพเบื้องต้นเป็นนะครับ
อืม
ก็เลยคุยกับสพฉกับคุณหมอในทีมว่า
อืม
สร้างคนดีไหม คาดหวังว่า ทุกๆคนที่ปั่นจักรยานเป็นก่อน
อืม
จะใช้เครื่อง AED เป็นอย่างน้อยก็เร็วกว่าคนที่วิ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ บางพื้นที่ที่ ambulance เข้าไม่ได้ครับ
อืม
มันจำเป็นต้องใช้คนที่สามารถเข้าได้นะครับ
ผมคิดว่าต้องใช้มาตรการหลายๆวิธีนะครับรวมทั้งอาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ทุกคนตระหนักรู้ว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องจำเป็น
ค่ะ
พอสิ่งนี้เป็นเรื่องจำเป็นทุกคนก็เอ๊ะจำเป็นแล้วเราไม่รู้นี่เราก็จะเฉยแล้วนะครับรวมทั้งให้นึกถึงอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่เกิดกับตัวญาติเราตัวพ่อแม่เราแล้วไม่มีใครช่วยได้อันนั้นคือสูงสุดแล้วนะครับว่า
อืม
ไม่มีใครช่วยญาติท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหันมารับรู้ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับไม่เป็นเรื่องยาก
ผมคิดว่าถ้าเรียนปลูกฝังตั้งแต่เด็กโตขึ้นเขาก็จะมีความรู้ด้านนี้มีใครล้มลงเขาก็จะรู้ว่าต้องช่วยอย่างไรมดงานทั้งหลายที่อยู่แถวนี้ทุกคนต้องเข้าไปกรูเข้าไปช่วยเหลือกันรู้ว่าต้องโทร 1669 ปั๊มหัวใจเอาเครื่อง AED มาช็อคไฟฟ้าแล้วส่งไปหาโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือได้
อืม
รากฐานเรื่องนี้สำคัญ สำคัญกว่าการสอนคนที่มีเจ้าของเครื่องอีกต่างหาก
ใช่
ถ้ารู้กันหมดใครหยิบเครื่องก็ทำเป็น
ค่ะ
ดีเลยฮะขอบคุณครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนา AED ให้มันมีเยอะขึ้นเนี่ย พอดีได้ยินจากญี่ปุ่นว่าเช่าได้ยินทางทีมจักรยานว่ายืมเนี่ยประเทศเราสุดยอดจริงๆเรื่องยืม ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านเราในการท่องเที่ยว ทุกเทศบาล หัวเมืองเนี่ยพยายามจะสร้างอะไรก็ตามเพื่อดึงดูดคนมาเที่ยว เพื่อให้เศรษฐกิจมันดีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการ มีกฎหรือว่าผู้บริหารประเทศที่เห็นความสำคัญเนี่ยน่าจะต้องมีการ กระตุ้นสนับสนุนสั่งว่าถ้าเกิดท่านเนี่ย จะ ไม่ให้มีการจัดงานเนี่ยท่านจะต้องมีเครื่อง AED
อืม
อาจจะอยู่เทศบาลเทศบาลละ10 ตัว พอมีเวลาเกิดอีเวนต์ไหนปุ๊บชมจักรยานมีคน ไปยืมของจาก เทศบาลได้
อืม
อย่าให้เป็นภาระของเอกชนครับ
อืม
รัฐบาลควรจะมาจัดตรงนี้แค่10 เครื่องเนี่ย
อืม
งบประมาณท่านไม่เสียหายหรอกแล้วก็เขายืมใช้เอามาคืนมันช่วยคนได้อีกหลายพันชีวิตครับ
อืม คืออยากจะให้มีพวกสื่อทีวีพวกนี้ค่ะอาจารย์ก็คือ ในเมื่อเราตั้งที่โรงเรียนไม่ได้เท่า การสื่อสารชนิดไหนที่เราจะสื่อไปให้คนอื่นเห็นได้ง่ายก็คือทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางทีวี ช่องทีวีสาธารณะอะค่ะให้เขาเห็นเพราะว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นบ่อยๆคุ้นชินเราก็จะไม่กลัวมันที่เรากลัวเพราะเราไม่เข้าใจเราไม่คุ้นชินก็คิดว่าน่าจะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
So in Japan, so junior high school and high school
อืม โอ้ค่ะ
put into the curriculum, so to do how to do CPR
โอ้
now.
ค่ะ
So usually doctor or nurse or paramedic so can teach them.
ค่ะ โอ้
Yeah. So going to the school,
สุดยอดมาก ค่ะ
so educate student.
ค่ะ
Yeah.
ค่ะ
ใหม่ๆที่ผมแบกนะครับที่ผมมาแบกใส่หลังเนี่ย ปั่นผ่านไปมีแต่คนหันมอง
ค่ะ
แล้วใช้สายตาถามลักษณะเหมือนว่าแบกมาเพื่ออะไร
อะไรเนี่ยอืม
ครับ ล่าสุดเนี่ยพวกเราแบกกันเป็นแถวๆเป็นทิวแถวเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยๆนะครับผมมองว่าวัฒนธรรมมันของโนสิมันดีขึ้น
ค่ะ
อย่างน้อยก็ขอพี่ขอสะพายบ้างถ่ายรูป อัพเฟซโชว์
แค่นั้น
ผมมองว่ามันเป็นวัฒนธรรมแล้วมันจะแพร่ไปได้เร็วมากขึ้น
อืม อืม
นะครับคาดหวังว่าจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ตระหนักรู้ความสำคัญถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจในภาวะวิกฤต ถ้าเกิดว่าท่านไปประสบเหตุอย่างนี้นะคะ รวมไปถึงเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของทางสพฉ.ในการขับเคลื่อนที่จะรณรงค์ให้ความรู้แล้วก็ฝึกอบรม ให้มีการติดตั้งเครื่อง AED แล้วก็สามารถใช้เครื่อง AED ได้อย่างถูกต้องกันต่อไปนะคะ วันนี้ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ